เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ในเรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับก็เป็นเรื่องของการจ่ายเงินเยียวยาผู้ประกันตนตามมาตรา 33 นะครับซึ่งในวันที่ 20 เมษายน 2563 เนี่ยเขามีการจ่ายเงินเป็นวันแรกนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยในส่วนของผู้ประกันตนที่ลงทะเบียนแล้วเนี่ยนายจ้างจะต้องลงทะเบียนด้วยนะครับและก็ข้อมูลของนายจ้างและลูกจ้างจะต้องตรงกันนะครับจึงจะโอนเงินและได้รับเงินเยียวยาตรงนี้ได้นะครับเราลองมาดูรายละเอียดในเรื่องนี้นะครับโดยสำนักงานประกันสังคมเนี่ยจะทำการโอนเงินให้กับลูกจ้างผู้ประกันตนมาตรา 33 เนี่ยเป็นวันแรกในวันที่ 20 เมษายนนะครับที่ได้ลงทะเบียนกับเว็บไซต์ sso.go.th ในล็อตแรกและได้รับเงินทดแทนเข้าบัญชีตามที่ได้ลงทะเบียนไว้งวดแรก 62% นะครับโดยดร.ดวงฤทธิ์เบญจาธิกุลชัยรุ่งเรืองได้กล่าวว่าการจ่ายเงินทดแทนเมื่อลูกจ้างลงทะเบียนแล้วเนี่ยนายจ้างก็จะต้องลงทะเบียนเพื่อยืนยันข้อมูลของลูกจ้างด้วยเพื่อให้ข้อมูลทั้งสองฝ่ายเนี่ยสอดคล้องกันทั้งฝั่งของลูกจ้างและนายจ้างโดยขั้นตอนทั้งหมดของนายจ้างเนี่ย ทางดร.ดวงฤทธิ์ได้จัดทำมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับในเพจดราฟดวงฤทธิ์เมื่อลงทะเบียนครบทั้งนายจ้างและลูกจ้างก็จะได้รับเงินอย่างแน่นอนนะครับทีนี้เรามาดูใน รายละเอียดขั้นตอนการลงทะเบียนสำหรับนายจ้างกันนิดหนึ่งนะครับ ขั้นตอนเนี่ยนายจ้างจะต้องเข้าไปที่เว็บไซต์ www.sso.go.th นะครับแล้วขั้นตอนที่2ก็คลิกไปที่กรอกแบบฟอร์มขอรับประโยชน์ทดแทนนะครับในข้อที่3คลิกที่ข้อ3นะครับก็คือจะมีอยู่3ข้อนะครับก็คือ1ว่างงานสำหรับผู้ประกันตน2ชราภาพและในข้อ3เนี่ยเป็นกรณีนายจ้างรับรองการหยุดงานของลูกจ้างอันเนื่องจากเหตุสุดวิสัยนะครับให้ท่านคลิกที่ข้อ3สำหรับนายจ้างนะครับ ต่อมาเราก็ใส่ข้อมูลรายละเอียดต่างๆลงไปนะครับแต่ว่าถ้าอันไหนเราลืมใส่มันก็จะขึ้นข้อความนะครับเป็นภาษาอังกฤษแบบนี้นะครับนี้หมายถึงว่าเราอาจจะกรอกข้อมูลไม่ครบนะครับตรงนี้ไม่ต้องตกใจให้ท่านย้อนกลับไปใส่ให้เรียบร้อยแล้วกด Submit ใหม่นะครับ ทีนี้ มาเริ่มกันในขั้นตอนที่ 4 ต่อนะครับ ในขั้นตอนที่4เนี่ยกรอกข้อมูลนะครับ ข้อมูลตามนี้เลยนะครับ ก็จะมีชื่อสถานประกอบการ เลขที่บัญชีสถานประกอบการ 10 หลักนะครับประเภทของธุรกิจนะครับ ให้ท่านใส่ประเภทข้อมูลของธุรกิจ จังหวัดที่ตั้งสถานประกอบการนะครับ ตรงนี้คือข้อมูลในข้อที่ 4 จะต้องกรอกข้อมูลให้ครบตามนี้นะครับ ต่อมาในขั้นตอนที่ 5 ก็คือใส่สาเหตุที่ลูกจ้างไม่สามารถทำงานได้นะครับ แล้วก็ขอรับรองว่าลูกจ้างไม่สามารถทำงานได้จากสาเหตุ ในกรณีที่สาเหตุมีมากกว่า 1 สาเหตุ ท่านจะต้องยื่นแบบคำขอใหม่แยกตามแต่ละสาเหตุนะครับ 1 แบบฟอร์มรองรับได้ 1 สาเหตุ 1 ก็คือลูกจ้างต้องกักตัวเนื่องจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 2. ภาครัฐสั่งให้ข้าพเจ้าปิดกิจการชั่วคราวเนื่องจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 3. ข้าพเจ้าสั่งปิดเองเนื่องจากสภาวะเศรษฐกิจ และ 4. ข้าพเจ้าสั่งปิดเองเนื่องจากมีลูกจ้างสุ่มเสี่ยงติดเชื้อโควิด -19 นะครับ นี่คือในรายละเอียดข้อที่ 5 ต่อมาในข้อที่ 6 วิธีการกรอกข้อมูลของลูกจ้างตรงนี้สำคัญมากๆนะครับ ให้กรอกดังตัวอย่างข้างล่างนี้เลยนะครับ ก็คือชื่อนามสกุลเลขบัตรประจำตัวประชาชนของลูกจ้างเนี่ยนะครับ วันที่เริ่มหยุดงาน แล้วก็วันสุดท้ายที่หยุดงานนะครับ ตามตัวอย่างนี้เลยนะครับ ถ้ามีลูกจ้างหลายคนก็ให้ใส่ลูกน้ำนะครับ ก่อนที่จะขึ้นบรรทัดใหม่ทุกครั้ง และบรรทัดสุดท้ายไม่ต้องใส่ลูกน้ำนะครับ ตามตัวอย่างนี้เลยนะครับ ต่อมาในข้อที่ 7 นายจ้างก็จะต้องกรอกข้อมูลนะครับในช่องสี่เหลี่ยมก็คือยืนยันการรับรู้คำชี้แจงการกรอกข้อมูลนะครับ แล้วก็กรอกรายชื่อลูกจ้างที่หยุดงานมีดังนี้นะครับ กรอกลงไปทั้งหมดนะครับ แล้วก็ประสงค์ยื่นเรื่องกับสำนักงานประกันสังคมที่ใดนะครับ กรอกลงไปตรงนี้ ชื่อนามสกุลนายจ้าง หรือผู้รับมอบอำนาจจากนายจ้าง อีเมลของนายจ้าง เบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับ ต่อมานะครับเมื่อกรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาติ๊กตรงช่องเครื่องหมายสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ ว่าข้าพเจ้าขอรับรองว่าข้อความข้างต้นเนี่ยถูกต้องตามความเป็นจริงทุกประการ และข้าพเจ้าเป็นเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล หากปรากฏภายหลังว่าข้าพเจ้าไม่ได้เป็นเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล ข้าพเจ้ายินยอมให้สำนักงานดำเนินการตามกฎหมายนะครับติ๊กที่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ แล้วกด Submit นะครับนี่ก็เป็นอันเรียบร้อยสำหรับการกรอกข้อมูลในส่วนของนายจ้างนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนายจ้างท่านใดนะครับ ที่ยังไม่ได้กรอกข้อมูลให้ท่านรีบกรอกข้อมูลเลยนะครับ เพื่อที่จะให้ผู้ประกันตนตามมาตรา 33 ที่เป็นลูกจ้างเนี่ยได้รับเงินอย่างรวดเร็วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการกรอกข้อมูลจะต้องกรอกทั้ง2ทาง ก็คือทางในส่วนของลูกจ้างและในส่วนของนายจ้างนะครับครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควรเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารอื่นๆกันในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ